รับเข้าอีกหนึ่งคันนะครับป้ายแดงจัดทรงมาแต่ไม่ได้แก้อะไรมาเลยนะครับลูกค้ามาแก้ทุกจุดพร้อมจัดทรงใหม่นะครับแก้กระด้างก็จะมีแก้ล้อแบะนะครับแล้วก็แก้เพลาตกแก้เพลายันนะครับคันนี้ต้องแก้กระด้างนะครับเพราะว่า ลูกค้าโหลดแบบ เดี๋ยวครับใส่ตรงเตงสั้นมานะครับ อาการคือได้เตี้ยนะครับแต่ว่า ขี่ไม่ได้นะครับ กระด้างแน่นอนนะครับบอกเลยเดี๋ยวจัดให้นะครับเอาตรงเตงเดิมใส่แล้วก็ไล่แหนบใหม่พร้อมแก้ทุกจุด เดี๋ยวรอชมเลย นะครับงานวันอาทิตย์ก็ประมาณนี้ เอาคิดรถขึ้นคือชุดแก้จบครบทุกจุดของผมนะครับก็จะมีนะครับแก้ล้อแบะนะครับตั้งศูนย์แก้ยางกินในนะครับแก้ล้อถอยคือแก้เพลายันนะครับแล้วก็แก้เพลาตกแล้วก็รวมกับไล่แหนบนะครับปรับหน้านะครับ จบครบทุกจุดครับรอชม ไล่แหนบเสร็จนะครับก็ทำสีนะครับทุกคันนะครับไล่ทำสีให้ลูกค้าทุกคันนะครับไล่แหนบเสร็จ นะครับก่อนประกอบนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับนะครับ ปรับทรงใหม่แก้ทุกจุดจัดให้นะครับนี่นะครับอันนี้คือแก้ให้แล้วนะครับของเดิมจัดมาไม่ได้แก้มาเลยนะครับไล่มาเลยนะครับตั้งแต่เพลายันนะครับเพลาตก นะครับเพลางัดนะครับ นะครับแก้แล้วก็จะจบปกติทุกอย่างนะครับ แล้วก็ ไล่แหนบนะครับ เอาตรงเตงเดิมใส่นะครับจัดให้เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู feel การขี่กันจะพาลูกค้าไปลองก่อน นะครับผม เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังงานหนึ่งหนึ่งคันนะครับ อีซูซุออนิวนะครับจบแล้วนะครับ ปรับทรงใหม่นะครับแก้ทุกจุดนะครับ ก็ รายละเอียดก็ที่ผมลงไว้นะครับอันนี้ให้ดูทรงนะครับมาดูทรงกันบ้างว่าหล่อขนาดไหนอันนี้หน้าสองหลังสี่นะครับ ลูกค้าใส่ล้อมาแล้วนะครับใส่อะแดปเตอร์มาแล้วนี่เป็นล้อห้ารูนะครับ อะแดปเตอร์บางนะครับยื่นไม่ยื่นเอาดู นะครับเป็นแนวทางก็ได้นะครับใครจะเลือกแปลงดุมหรือใครจะเลือกใส่อะแดปเตอร์ผมก็ไม่มีอะไรมากไล่แหนบช่วงล่างก็รีวิวให้ดูแล้วพาลูกค้ามา test แล้วเป็นไง เดี๋ยวมาฟังเสียงลูกค้าหน่อยนะครับทรงก็ประมาณนี้สวัสดีพี่ชายขออนุญาตรีวิวหน่อยเป็นไงบ้าง
คนละเรื่องเลยครับพี่
ดีกว่าเดิมไหม
ดีมากเลยครับ
ออกรถมาแต่ไม่อยากขับเพราะมันเป็นไร
ได้เลยครับ ขับไม่ได้เลย
อันนี้ผมแก้ให้ใหม่หมดแล้วแล้วก็แก้ทุกจุดตะกี้พามานั่งบอกคนละเรื่อง
คนละเรื่องเลยครับ
ถูกใจแล้ว ครับพี่ขอบคุณครับนะครับนี่ นะครับทำแล้วลูกค้า happy แค่นั้นนะครับจบไม่ต้องมีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวลูกค้าบอก มีโอกาสมาเติมโช้คหลังนะครับอันนี้เอา step เริ่มต้นไปก่อนนะครับฝากไว้หนึ่งคันครับอยากได้แบบไหนทักมาได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ